ต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้ในหัวข้อที่2นะครับเรื่องของสระนะฮะ สระในภาษาอาหรับเนี่ยนะครับมีเพียงแค่11สระเท่านั้นนะฮะซึ่งน้อยกว่าภาษาไทยมากเลยถ้าจะเทียบกันแล้วภาษาไทยนี่เยอะมากจำไม่ได้นะอาอีอูโอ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 อะไรต่างๆเนี่ยเยอะจำไม่ได้แล้วนะว่ามีเท่าไหร่แล้วก็มีวรรณยุกต์อีกเอกโทตีจัตวาเนี่ยอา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 อะไรเนี่ยนะแต่ว่าภาษาอาหรับเนี่ยมีเพียงแค่11นะของจริงๆเนี่ยนะครับมีเพียงแค่3นี่เท่านั้นนะฮะส่วนที่เหลือ8เนี่ยนะครับ8ที่เหลือเนี่ยมาจาก8ที่เหลือเนี่ยนะครับก็มาจาก3นี่แหละนะฮะ สระเอาชื่อมันไปก่อนแล้วกันพูดชื่อเฉยๆพี่น้องไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับจำชื่อไม่ต้องจำนะฮะไม่ต้องจำเดี๋ยวมาดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าฟัตฮะแปลว่าเปิดหรืออ้าออกเวลาอักษรใดมีสระนี้ก็ให้เปิดปากอ้าปากเวลาออกเสียงส่วนอันนี้กัสรอแปลว่าแยกหรือแบะออกนะครับรูปปากก็จะเป็นอีอี มันแบะแบะออกนิดๆเนี่ยนะฮะไม่ต้องแบะเยอะอีอีนะพอน่ารักน่ารักนะไม่ใช่อีมันเกินนะมันเกินต่อมาดอมมะนะครับแปลว่าห่อหรือหูก็อู้อู้ทั้งหลายแหล่นะครับส่วนฟัตไตนี่แปลว่าเปิด2เปิดหมายถึงว่าเปิดปากเปิดจมูกนะครับแล้วก็กัสรไตนี่ก็ แยกปากแล้วก็ให้ขึ้นจมูกด้วยแล้วก็ดอมมาไตนี่ก็ห่อปากแล้วก็เสียงขึ้นจมูกด้วยส่วนฟัตฮามัตนี่ในเล่มใหม่ที่พี่น้องใช้อ่านเนี่ยก็จะไม่มีแล้วนะฮะจะไม่มีแล้วเป็นอลิฟเล็กนะครับอันนี้เป็นการทำอินเสิร์ตมานานแล้วนะครับเป็นรูปแบบของบักดาดีนะฮะอันนี้เป็นฟัตฮามัตก็เสียงเป็น R E แล้วก็ U แล้วก็สุกูลกับ ชัดดาหรือว่าชิดดาเนี่ยนะฮะก็เป็นบ่งบอกให้รู้ว่าเป็นการผสมของอักษรทั้งหมดเนี้ยไม่ต้องจำก็ได้ไม่เป็นไรนะครับทีนี้มาดูเอาไปใช้งานและใช้ยังไงนะครับ เมื่อกี้นี้บอกพี่น้องแล้วว่าอันนี้ชื่อฟัตฮะนะครับแปลว่าเปิดหรืออ้านะครับส่วนอันนี้ชื่อกัสรอแปลว่าแยกนะหรือว่าแบะปากแล้วก็อันนี้แปลว่าห่อหรือหูนะชื่อดอมมะนะครับก็เมื่อกี้นี้เนี่ยนะครับเราฝึกออกเสียงไว้แล้วฟา นะว่าก็ตัวนี้ บ้าก็ตัวนี้นะครับแล้วก็มานะฮะ อาแล้วก็ ฮานะครับเพราะฉะนั้น พอเราออกเสียงมาแล้วเนี่ยฟาว่าบ้ามานะครับพอเอาสระอันนี้ออกไป นะครับเอาสระอันนี้ออกไปเนี่ยแล้วก็มาใส่อันนี้แทนมันก็เพียงแค่ เปลี่ยนรูปปากจาก อาเป็นอีนะจากฟาก็เป็นฟีจากฟาวาบามาเป็นฟีวีบีมีนะครับอีฮีไอไฮกีคีเราก็ลองฝึกดูได้ถึงตัวสุดท้ายแต่ว่าในกุรอานเนี่ยจะมีน้อยนะครับถ้าเราเปิดดูกุรอาน1บรรทัดเนี่ยจะมีกัสรออยู่เพียงเต็มที่เลยก็3ตัวเท่านั้นเนี่ยนะฮะประมาณ3ตัวเท่านั้นดอมมาก็มีน้อยเช่นเดียวกันจะมี 6-7 ตัวแต่ที่เหลือเนี่ยจะเป็นฟัตฮะหมดเลยเราก็ลองฝึกดูได้นะครับจากฝ้าพอใส่เปลี่ยนสระเป็นหัวขมวดแบบนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นฟู่วู้บู้มู่นะฟู่วู้บู้มู่ เราก็เอาไปฝึกดูได้นะครับจากที่เราฝึกออกเสียงมาฟาวะบามาอาฮาอาฮากอคอกอกายาชายาดอซอซาซาลานารอตอดาตาซอซาซาเราก็เปลี่ยนสระมาอยู่ข้างล่างกลายเป็นฟิวีบีมีอีฮีไอฮีกีคีกีกียีชียีดีซีซีซีลีนีรีตีดีตีซีซีซีนะครับแล้วก็เปลี่ยนเป็นดอมมาฟูวูบูมูให้คล่องเลยนะครับให้คล่องเลยและจำให้แม่นแล้วพี่น้องจะอ่านอัลกุรอานได้อินชาอัลลอฮ์นะครับ